ควายมองหน้านะครับ โอ้ยังมีนอนอยู่ในปลัก นอนอยู่ในปลักอีก3ตัวนะครับมีควายเผือกสรุปแล้ว4ตัว ควายธรรมดา2ตัวนะครับ รวมไปทั้งหมดควาย6ตัว เอาเองเป็นดาราลงกล้องหน่อย จะหนีทำไมเอาหนีแล้ว วะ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 ผิดกลิ่น ตัวนี้จ้องหน้าใหญ่แล้ว ควายมองหน้าใหญ่นะครับ
ป๊าป๊าไหนควายเผือก
นั่นในตัวแดงๆตัวแดงๆ
ค่ะ แม่